หนึ่ง สร้างแบบจำลองเกาะกลางทะเลโดยใช้ดินน้ำมัน เพื่อเป็นตัวแทนลักษณะภูมิประเทศที่ศึกษา สอง เตรียมกล่องใส่แบบจำลองเกาะกลางทะเล โดยทำสัญลักษณ์แสดงค่าระดับความสูง ที่ผนังด้านนอกของกล่องพลาสติกใส สาม นำแบบจำลองเกาะกลางทะเลใส่ในกล่องพลาสติกใส และจัดให้อยู่ในบริเวณตรงกลางกล่อง จากนั้นยึดแบบจำลองไว้กับฐานของกล่องให้แน่นพอประมาณเพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ สี่ นำแผ่นใสติดลงบนฝากล่องพลาสติก แล้วใช้เทปใสติดขอบแผ่นใสกับขอบฝากล่องพลาสติกเพื่อยึดไม่ให้แผ่นใสเคลื่อนที่ ห้า เตรียมสารละลายสีผสมอาหาร โดยให้มีความเข้มของสีพอประมาณ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแบบจำลองภูมิประเทศและเส้นชั้นความสูงนะครับต้องขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆและทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ